คำว่าสบายภาษาอังกฤษว่าไงครับ มาดูกันนะครับ ไม่ยากนะครับ สบายนะฮะก็คือคำนี้ครับ comfort, comfort แล้วก็ able comfortable แต่ว่าเจ้าของภาษานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะย่อเป็นแค่ comf แล้วก็เน้นพยางค์นี้นะครับ comf แล้วก็เป็น der หรือว่า ter ก็ได้ครับ ถ้าเป็นชาวอังกฤษก็จะเป็น comforter นะฮะหรือ comforter comfortable นะฮะ comforter แล้วก็ประมาณนี้ครับ ble หรือ ble นะฮะอย่างนี้ comfortable อันนี้ก็เป็น adjective ที่แปลว่าสบายนะครับ เช่น This sofa is very comfortable นะฮะตรงนี้ครับ sofa หรือจะใช้อีกคำหนึ่งนะครับก็คือ couch couch ก็ได้ sofa ก็ได้นะครับ ถ้า sofa ก็จะออกเสียงอย่างนี้ครับ sofa ไม่ใช่ sofa อย่างนี้นะฮะแล้วก็เชื่อมกับ is เป็น sofas ก็ได้นะครับ แล้วแน่นอนนะครับคำว่า very เป็นตัว v นะครับ ดังนั้นเราไม่ได้ออกเสียงเป็นวอแหวนนะครับ จะออกเสียงเป็น very very นะฮะ แล้วก็ comfortable นะครับ แปลว่าโซฟานี้นั่งสบายมากนะครับ very comfortable นะครับ This sofa is very comfortable ตรงกันข้ามกับ comfortable ก็คือคำว่า uncomfortable uncomfortable นะครับ แค่เติม un ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ต่อนะครับ uncomfortable นะฮะ จะแปลว่าอึดอัดก็ได้นะครับ หรือไม่สบายนั่นเองนะครับไม่ใช่ไม่สบายในเรื่องของความป่วยนะครับ แต่คือนั่งไม่สบายนะครับ ถ้า this sofa is very uncomfortable ก็คือนั่งไม่สบายนะครับ อึดอัดนะครับ หรือเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดก็ได้นะครับ This situation สถานการณ์นี้ This situation is very excuse me uncomfortable comfortable หรือจะใช้คำนี้ก็ได้ครับ awkward สรุปนะครับ ถ้าจะพูดคำว่า comfortable เหมือนเจ้าภาษานะครับ ก็คือพูดสามพยางค์ครับ comfortable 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 หรือสี่พยางค์ก็ได้ครับ comfortable แต่ที่นิยมพูดนะครับคือ comfortable นะครับ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ